สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เคี้ยวเพลินๆแบบมีประโยชน์ด้วยก็จะมีทั้งเห็ดหอมแครอทรสมันม่วงแล้วก็รวมไปถึงค่ะยังมีเป็นหมี่สามรสมาจัดจำหน่ายหรือจะเป็นแบบปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวซ่าทอดเกี๊ยวซ่านึ่งนะคะวันนี้ลองแวะไปดูกันได้ที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมวังน้ำเขียวค่ะ
วันนี้นะครับแซ่บตะลอนนะครับอยู่ที่ The Mall นครราชสีมาครับผม เออพอดีมาทำภารกิจนิดหน่อยนะครับเผลอผ่านมาเจอตรงซุ้มตรงนี้พอดี นี่นะครับ เออเป็น อะไร อยู่ชั้นล่างนะครับเป็นเทศกาลอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยนะ เจทั่วทิศเนี่ยกุศลเจน่าจะเป็นอาหารเจทั้งหมดอ่ามีคนพากให้ด้วย
ถัดมาทางนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะกับร้านเพชรมณีซึ่ง เพชรมณีนะคะก็จะมีในส่วนของ
เดี๋ยวไปดูครับไปดูไปดูมีอะไรกินบ้างนะครับ
หมูแล้วก็น้ำพริกกลุ่มเจนะคะมาจัดจำหน่ายค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเลือกทานแบบเจก็จะมีเป็นโปรตีนจากเห็ด
ยังไงถ้าถ่ายติดใครต้องขออภัยแล้วโอ้โหมีแต่ของน่ากินทั้งเลย เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูดูทีละช่องเลยดีกว่าดีทีละห้องเลย
ทอดมาให้คุณลูกค้าได้เลือกด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นยังมีน้ำพริกปูเจเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดมากหรือใครอยากจะได้เป็นน้ำพริกเผาเห็ดหอมเจนะคะวันนี้ก็ลองมาชิมกันได้ที่ร้านมีให้ชิมค่ะอยากจะเลือกแคบหมูหรืออยากจะเลือกเป็นโรตีเกษตรทอดนะคะวันนี้ก็ลองมาเลือกกันได้เลยที่ร้านเพชรมณีนั่นเอง
นะ ว่าเราจะเริ่มมาจากอะไรก่อนดีอันนี้ก็อะไรอันนี้อะไร โอ้โหนี่น่ากินนะ อ๋อนี่คืออะไรอ่ะนี่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อสายไหมครับสายไหม เออมีสายไหม
สำหรับงานนี้นะคะเรียกได้ว่า
อ่า มุมนู้นมีหลายมีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง
เรามี อีกหลากหลายร้านค้าเลยค่ะให้กับคุณลูกค้าได้มาเยี่ยมชมกันสำหรับใครที่บอกว่าอยากรู้ว่ามีร้านไหนบ้างนะคะแต่ละร้านค้าบอกเลยว่าเมนูไม่ธรรมดาเขาคัดสรรกันมาเป็นอย่างดีนะคะคุณลูกค้าลองเดินเข้าไปดูภายในงานได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยออกมาดูทีเดี๋ยวพาเดินลุยก่อนดีกว่า อ่ารู้สึกจะเป็นเจทั้งหมดใช่ไหมอ่ะ อ๋อเป็นเจทั้งหมดครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้น
เป็นกินเป็นเป็นร้านอาหารที่
แน่นอนไม่ว่าจะเป็น
ที่ขายอาหารเจทั้งหมดนะฮะ
ของหวานหรือว่าเครื่องดื่มนะคะแล้วก็รวมไปถึงผลไม้สด
โอ้โหน่ากินมากเลย นะใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
ด้วยเช่นเดียวกัน
ต้องแซ่บตลอดอย่างนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ The Mall นะครับ
เรานะคะมอบให้กับคุณลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตเอส
อ่านี่ร้านวันนามีกะทินะครับโอ้โหน่ากินมากเลยดูไก่ทอดนะ
ซี บี เอ็ม Visa นะคะใช้จ่ายภายในศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าค่ะครบแปดร้อยบาทรับไปเลยกับบัตรกำนัลสำหรับใช้จ่ายภายในงานมูลค่าสองร้อยบาทและแลกคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
น่ากินมากๆเลยครับ อ่ามีหมี่กะทิมี ของกินหลายอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินชมไปเรื่อยนะครับ
M Point รับไปเลยอีกเช่นเดียวกันค่ะกับบัตรกำนัลสำหรับใช้จ่ายภายในงานมูลค่าหนึ่งร้อยบาทด้วย
นี่อันนี้คืออะไรกะลอจิ เคยไปกินแถวเยาวราชเลยกะลอจิ อ๋อเขาทำกันแบบนี้นะครับกะลอจิ
มีสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิก
อ๋อกะลอจิ
ค่ะวันนี้นะคะใช้เพียงแค่คะแนนเก้าสิบเก้า
อ่ากะลอจิกะลอจิ
M Point แลกรับไปเลยกับบัตรกำนัลนะคะ
ชื่อร้านคัสสันนะดูป้ายข้างบนก็เห็นแล้ว
สำหรับใช้ซื้อสินค้าภายในงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อยู่ที่ The Mall ไปเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยนะครับเดินไปดูไปเรื่อย
อย่าพลาดเพราะว่างานนี้เราเหลือเพียงแค่สองวันเท่านั้นสองวันสุดท้ายสำหรับการจัดงานค่ะถ้าคุณไม่อยากพลาดกับของดีของเด็ดของอร่อยกินอ่าอ่าได้บุญได้กุศลแบบนี้ด้วยนะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง The Mall Korat นั่นเองค่ะแต่สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์กันไว้ก่อนและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงหน้านะคะกับการบอกกล่าวกิจกรรมดีๆแบบนี้
อย่าเพิ่งเบื่อกัน อ่านี่ของกินเยอะแยะเลยนะครับ ไดฟุกุอันนี้ก็เป็นเจเหมือนกัน อ่าเป็นเจเป็นเจ เขาขนมน่ากินนะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ยเป็น ผลไม้นะครับผลไม้ โอ้สตรอเบอรี่ลูกโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากๆ โอ้มีแต่ผลไม้ลูกใหญ่ๆทั้งเลยอ่ะ บอกเอฟเลยครับ
งานเดอะมอลล์เจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยครั้งที่
แม่ว่า
ยี่สิบสามค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาเดินค่อยๆเดินไปทีละช่องสองช่องครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกนมถั่วเหลืองนะครับ อ่าใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นี่มีของฝั่งนี้นะครับ ไปดูซ้ายดูว่าไอ้นี่น่ากินว่ะ นี่ก็น่ากินอะไรนะบ้าบิ่นเหรอ โตเกียวเดะอ่านี่เป็นเป็นเหมือนบ้าบิ่นเนาะดูบ้าบิ่นนะครับ งานมีถึงวันไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และของกินเยอะนะครับ เป็นอาหารเจทั้งนั้นนะฮะ เป็นอาหารเจทั้งนั้น อืม ผมจะค่อยๆเดินนะครับ ไม่เดิน ไม่เดิน ไม่รีบ ไม่รีบร้อน จะเดินทีละช่อง ทีละช่อง ทีละช่องเนี่ย เดี๋ยวดู อุ้ยน่ากินอ่ะ ที่เห็นพวกนี้คืออาหารเจทั้งหมดนะฮะ เป็นเจทั้งหมดนะครับ ผัดหมี่น่ากินว่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้โห มีน่ากินทั้งเลย โอ้ น่ากิน น่ากินครับ อ้าว ผมกดผิด กดผิดครับ เดี๋ยวผมต้องเอาคลิปมาต่อกัน ไม่เป็นไร ไม่ได้กดถ่ายรูป กดไม่ถูก นี่ต้องกดปุ่มนี้ เดี๋ยวค่อยเอาคลิปมาต่อกัน เมื่อกี้กดผิดเลยลบไปเลย เลยหยุดไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ ดูนะครับ หลายๆร้านครับ เป็นอาหารเจทั้งหมดนะครับ เป็นอาหารเจทั้งหมดเลย นี่ร้านโกลีฟนะครับ ก็จะมีพวกอาหารพวกนี้เป็นเจทั้งหมด ใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านสุรพงษ์หนองมนนะ เป็นข้าวหลามหนองมนมานะครับเนี่ย เป็นข้าวหลามหนองมนมา เมื่อกี้ไปกดผิด กะว่ากดถ่ายรูป ดันไปกด เขาเรียกว่าอะไร ไปกดหยุด เดี๋ยวค่อยเอาคลิปมาต่อกันครับ ไม่เป็นไร อุ้ยน่ากินอ่ะ น่ากินมากเลย โอ้โห น่ากินว่ะ น่ากิน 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 โอ้โห สีสันน่ากินมากเลยครับ อื้อหือ นี่ผัดหมี่โคราชเป็นสูตรเจก็มีนะครับ ผัดหมี่โคราชสูตรเจ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยครับ เดิน พาเดินไปเรื่อย พาเดิน เอ้า แล้วทำไมไม่ดูขายฝั่งนู้น ปะโถ ฝั่งนู้นก็มี ของเหมือนกันนะ เราดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วค่อยๆขยับกล้องครับ ขยับเร็วไม่ได้ เงินไปติดหน้าใครต้องขออภัยนะครับ นี่มีของน่ากินนะ หยกมณี นี่ของอาหารเจทั้งหมดครับ นะ อยู่ที่ The Mall นครราชสีมานะครับ เนี่ยดู อันนี้ อันนี้กระเพาะปลาเจใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ พระเยาวราช เหมือนกระเพาะปลาเลยอะ ใช่ไหม ได้กลิ่นอันนี้ที่ไหนอะ หอมจัง ดีใจกรอบแก้วขายแล้ววะ อ๋อ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เขาทำเป็นเครื่อง อุ้ย ดูสตรอเบอรี่ที่นี่ดิ น่ากินมากอะ โอ้ น่ากินมากเลยครับ อ่า ฝั่งนั้นก็เป็นกรอบกรอบกรอบ เอามาดูทางนี้บ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีผลไม้ มีทับทิม นี่ โห น่ากินมากๆเลย นะ ใครเข้ามาเดอะมอลล์ยังมีจัดงานอยู่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจัดถึงวันไหน เออ ผมผ่านมาพอดีก็เลยมาซื้อ เอ้ย มา ผ่านมา มาถ่ายคลิปกันนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร โอ้ ดูไปเดินฝั่งนู้นอีกสักนิดหนึ่ง ขอเดินดูฝั่งนู้นอีกสักนิดหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเจ น้ำผลไม้ ผมยังงง ถ้าน้ำผลไม้ไม่เจมันต้องใส่อะไรอ่ะ แต่น้ำผลไม้เขาบอกว่าเป็นเจไง อ่ะ มา ไปดูเรื่อยๆนะครับ มา เพียบของกินนี่เพียบ แต่เป็นเจ เจทั้งนั้นครับ เป็นเจ เป็นเจทั้งหมด อันนี้ขายอะไรไดฟุกุนะครับไดฟุกุโคราชนะครับ อ่าโอ้ยของน่ากิน น่ากินเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาเดินวนให้รอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยจะเข้าไป นี่คืออะไรเอ่ยขนมหวานบ้านวุ้นนะครับ คุณสุภัตราเฮ้ยของของกินเต็มเลย เนี่ยพวกฟุตสลัดพวกอะไรเต็มเลยนะฮะโอ้ยน่ากินว่ะเอออันนี้ก็เป็นพวกชานะครับอ่าเป็นชาเป็นชา อืม อันนี้อะไรพวกของใช้ อันนี้ก็จะเป็นของกินแต่ของกินพวกนี้จะเป็นเจทั้งหมดนะฮะต้องต้องเรียนกันอย่างนี้ว่าเป็นเจทั้งหมด นี่นี่ก็มีนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นน้ำสมุนไพรน่าจะเป็นน้ำสมุนไพรนะมีเฉาก๊วยมีอะไรนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินมาอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมากินต่างหากแล้วของกินเยอะนี่กุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายร้านนี้คนเยอะ คนกำลังดูอะไรกันอ๋อปอเปี๊ยะครับปอเปี๊ยะร้านนี้ก็น่ากินนะ ร้านนี้ก็ของน่ากินทั้งนั้นเลยโอ้มีน่ากินน่ากินอะไรละนั่นก็คืออะไรกระเพาะปลาเจห้าสิบบาท เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวถ่ายก่อน เดินให้ทั่วก่อนว่ามันมีร้านอะไรแบบไหนยังไง แล้วเราก็ค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งนะฮะอ่าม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 านี่ อันนี้เป็นแคบหมูเจใช่ไหมเนี่ยเขาทำเขาทำเหมือนเลยนะเห็ดหอมเจพริกเอแคบหมูเจนะครับ มีหลายอย่างเลยโอ้น่ากินนะครับ เหมือนของจริงเลยอ่ะเหมือนของจริงเลยนะครับ เหมือนของจริงเลยอ่า อันนี้ร้านนี้คนรอเพียบเลย น้ำปั่น นี่คนเข้าแถวรอกันเลยอ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับขออนุญาตครับเพราะส่วนใหญ่ผมถ่ายคลิปก็ค่อนก็จะถ่ายเรียวๆเนี่ยไม่ได้ตัดต่ออะไร ก็ด้นๆกันสดๆเลยอย่างนี้แหละนะครับ มีพวกเนี่ยอย่างนี้เยอะเลยนะครับนี่ทอดมันเนี่ยเยอะนะครับ ทรงเหมือนหอยจ้อเหมือนเต้าหู้ทอดแฮกึนอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะดูว่ามีเจ้าไหนอร่อยอร่อยไงแล้วก็แบบอะไรอะกระเพาะปลาเจเหรออ่าเหมือนกระเพาะปลาเจแคบหมูเจอย่างเงี้ยเออเขาทำเข้าใจทำของกันนะเดี๋ยวไปดูมามาดูกันอันนี้น้ำพริกหนุ่มเขานึกน้ำพริกหนุ่มเจเห็นไหมนี่ขายแล้ววะน่ากินวะนี่คืออะไรอ่ะนี่ของแท้หรือของเทียม ของแท้นะเนี่ยเป็นเจนะครับเป็นเจขายอะไรอ่านี่คือ อ๋อ เป็นจิ้มแจ่ว เป็นจิ้มแจ่วครับ เป็นจิ้มแจ่ว น่ากินซะด้วยนะเนี่ย โอ้โฮ เป็ดย่างจิ้มแจ่ว แกทำดีนะ เข้าใจ ไอเดียดีครับ ไอเดียดี อ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรอีกบ้าง นี่มัน มันนึ่ง ข้าวโพดนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไร แม่รจนา นี่คืออะไรจ๊ะ ผมก็จะไปหาอะไรกินเหมือนกัน อ่า เราลองไปอุดหนุนกันสักหน่อย มาเดินกันตั้งเยอะตั้งแยะ อ๋อ มีซาลาเปานะครับ ซาลาเปาเจ นี่ก็ซาลาเปาเจนะครับ มา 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 อ๋อ นี่เขาใส่เอาหินใช่ไหม รู้เลย น่ากินนะ น่ากิน อืม มีของน่ากินเดี๋ยว มา เดินหลายที่ละ เดี๋ยวไปลองหาของกินละ นะครับ อยู่ที่ The Mall นะครับ The Mall Korat นะครับ ก็เป็นชั้นล่างเนี่ย ชั้นหนึ่งครับ ก็เป็นพวกอาหารเจทั้งหมดมา ฟือ อาหารเจเต็มไปหมดเลยครับ บางอย่างเราคิดว่าไม่ใช่เจด้วยซ้ำไป เพราะของมันแบบ เฮ้ย มันไม่น่าจะทำเป็นเจได้ เหมือนนะ ตอนนี้วิวัฒนาการค่อนข้างเยอะนะครับ ทำมาก็สวย สวยงามน่ากินนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็เพาะปลาเจใช่ไหม ทำดูน่ากินมากเลย ดูน่ากินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งนะ อือหือ อันนั้นก็น่ากิน มีแต่อันน่ากิน น่ากิน น่ากิน นี่กระเพาะปลาเจ มา อันนี้ละ อันนี้คือกระเพาะปลาเจใช่ไหม หม้อใหญ่มากเลยอ่ะ เออ แล้วเนี่ย เนี่ยนะ แฮกึนเหรอ หรือเต้าหู้ทอด อันนี้น่ากิน อ้าว อันนี้ครับที่หนึ่งครับ มีตังค์ไหมเนี่ย หนึ่งถุงครับ ไม่รู้ถุงอะไร หนึ่งที่ครับผม อันนี้อะไรเกี๊ยวทอดเหรอ เออ ทำดีมากๆเลย กี่บาทครับ ห้าสิบบาทนะครับ โอ้ย น่ากิน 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 ได้ของกินละ เดี๋ยวไปดูกินอย่างอื่นนะ ดูนะครับ ดูน่ากินนะ อือหือ น่ากินเลยครับ โอ้โห ดู ใหญ่ๆทั้งเลย อืม ขอใช้สักสองกล้อง <laughs> อ่า นะครับ อยู่ที่ The Mall นะครับ The Mall อืม โอ้โหเหมือนกระเพาะปลาเลยนะ
จะปลาปลาจะ
อ่า แต่ทำเป็นเจนะฮะ ดูดีน่ากินจริง อ่ะลองสักหน่อยผมเป็นคนชอบลองนะครับ ก็มีอาหารมากมายใครอยากจะมาลองนี้มันมีถึงวันไหนครับเนี่ย
วันที่สามค่ะ
วันที่สามพรุ่งนี้อ่ามีถึงวันที่สามพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมอัพคลิปเลย โอเค นี่ครับ นี่ไปหาดูอะไรกินต่อนะครับ ครับขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับยังไงพบกันคลิปหน้าครับยังไงแวะมาชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ